งามงามอยู่เดะนี่แหมไข่สดใหม่ใหม่เลย
อืม แตกบ่
บ่แตกเดะแต่ว่ามันอันอันนั้นซื่อซื่อมันออกจากฝักซื่อซื่อนี่
อืม ครับ อ๋อมันออกจากฟักนะครับ เก็บไข่ใหม่ๆครับ อันนี้เก็บไข่ใหม่ๆ เก็บไข่ใหม่ๆครับกำลังเก็บไข่อยู่ในระหว่างการเก็บไข่นะครับ รุ่น รุ่นแรกสายพันธุ์ที่เฮาได้มานะครับ
โอ้ ได้
ก็กำลังเริ่มกำลังเฮ็ดกำลังนั่นครับก็หวังว่าผู้ที่สนใจที่สิเลี้ยงตั๊กแตนนะครับก็ให้ติดตาม
ได้หลายอยู่
ติดตามสอบถามมาได้ตามเบอร์โทรตามเพจที่เฮาส่งไปนี่นะครับเฮาจะมีเบอร์โทรให้ที่หลังอยู่ดอกเฮามีการเก็บไข่แล้วมีการมีรุ่นนี่ครับ อันนี้เก็บไข่มีอยู่สามถาดนะครับเพิ่งเก็บได้ถาดแรกถาดแรกก็สิได้เกือบขีดแล้วละซ่อมเบิ่งนะครับกำลังเก็บอืมสำหรับพี่น้องผู้สนใจวิธีการเลี้ยงมันก็ดีอย่างนึงครับบ่เฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็หาหญ้าหาหยังให้กินเพียงแต่ว่าเฮ็ดคอกให้มิดชิดบ่ให้เพิ่นลักหนีลักหนีก็บ่ไปไสดอกครับบ้านเฮานี่โอ้ยตั๊กแตนระบาดอยู่หม้องหั้นหม้องนี้ไปไต่สองมือเท่าละเบิด <laughs> อย่าไปคิดย้านว่าสิออกไปกินอันนั้นอันนี้เพิ่นหลายคนเว้าผมว่ามองโลกในแง่ร้ายเกินไป <laughs> มองหน้าเดียวเกินไปครับบ่เคยว่าได้ยินตั๊กแตนปาตังก้ามาระบาดอยู่ไสได้คักได้แน่ดอกบ่เกินสองมือหมดเกลี้ยงครับอยู่แถวบ้านบ้านผมนี่ไปไต่กินเบิด <laughs> บ่มีเหลือนะครับดังนั้นบ่ต้องย้านนะครับเฮาก็เฮ็ดคอกมิดชิดเฮาแฮงแพงเฮาซื้อมาเฮามาครับอย่าลืมว่าไข่เฮาซื้อมาขีดละขีดละพันนะครับบ่แม่นธรรมดาขีดละพันขีดละพันโลละเป็นหมื่นนะครับเฮาเฮ็ดเฮาต้องแพงคอกดีอุปกรณ์ในการเฮ็ดคอกเฮ็ดหลักก็ดีครับนี่สังเกตเบิ่งอันนี้ก็ใกล้สิได้เพิ่งเก็บถาดแรกครับก็สิได้แล้วจักใกล้สิพอขีดแล้วครับนี่ใกล้สิพอขีดแล้วครับก็เก็บไปแล้วก็ดูแลกันไปนะครับเนาะสำหรับท่านผู้สนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรตามเพจนี่นะครับเนาะเออหลังจากนี้นะครับเบิ่งแล้วนี่เบิ่งแล้วปุ๊บอันนี้ก็คือการเก็บไข่บัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวน้อยมันครับบัดนี้พาไปเบิ่งตัวน้อยอันนี้กับบริเวณบ้านครับสิพามาเบิ่งตัวน้อยอันอันนี้อายุได้ยี่สิบอายุได้ประมาณยี่สิบมือครับอ่าชุดนี้ที่ชุดที่สิพามาเบิ่งอยู่นี่อายุได้ประมาณยี่สิบมือยี่สิบมือครับนี่คนละกำลังอยู่ในอันนั้นอยู่อยู่ในคอกอยู่ในมุ้งครับเนี่ยกำลังเขาอยู่ในคอกอยู่ในมุ้งกำลังสิทำมาหากินกำลังสิใหญ่นะครับกำลังสิใหญ่อืมอ้าวเป็นหยังคือเมื่อแถวเนาะบาดนี้เนาะครับเพิ่นก็ลงไปกินหญ้ากินหยังแล้วลงไปกินหญ้าซุมนี้ได้ได้ยี่สิบมือครับได้ยี่สิบมือกำลังสิใหญ่กำลังสิงามนะครับ